สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ในวันพุธทุกๆคน สายความรู้คู่ความฮา โดยครูแม่แหม่ม วันนี้จะพามาทานเกาลัด เกาลัดนะคะ ไม่ใช่เการัดนะคะ และมารู้จักคุณประโยชน์ และที่มาของสายพันธุ์เกาลัดค่ะ เกาลัดเป็นสายพันธุ์เดียวกับโอ๊กและบีสนะคะ ซึ่งจะมีสายพันธุ์หลัก 4 สายพันธุ์ด้วยกัน คือเกาลัดหวาน เกาลัดจีน เกาลัดญี่ปุ่น และเกาลัดอเมริกาค่ะ เกาลัดเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลเชสเนียนะคะ และพบได้ในนะคะ เขตภูมิอากาศเย็น และนิยมปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ เพื่อจำหน่ายเมล็ดในการบริโภค และก็เกาลัดมีสรรพคุณบำรุงไต แก้ปวดแก้เมื่อยนะคะ เสริมสร้างกล้ามเนื้อในกระเพาะอาหารและลำไส้ แต่ผู้ที่มีอาการร้อนใน ร้อนในนะคะ หรือเป็นโรคไขข้ออักเสบ ห้ามรับประทานนะคะ เพราะจะทำให้ตาบวมหน้าบวมนะคะ และไม่สวยค่ะ ทีนี้มาดูวิธีทานเกาลัดให้อร่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วิธีทานนะ หยิบเกาลัดมา 1 เม็ด ผิดค่ะ ไม่ใช่ลักษณะแกะเกาลัดทาน เพราะมีเปลือก โดยการใช้ฟัน ใช้ปาก ในนี้อาจจะมีเชื้อโรค คนจับโน่นนั่นนี่มา แล้วเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย โดยเฉพาะนะคะ โรคติดต่อที่ทางปาก ทางจมูก โอเคนะ และก็ที่ถูกควรจะหยิบเกาลัดมา 1 เม็ด แล้วก็นี่ค่ะ ใช้มือบีบนะคะ บีบปี๊ ปี๊ โอ้ย คือบีบยากแท้เนาะ ปี๊ เออ ได้แล้ว เห็นไหม ได้แล้วนะคะ ก็จะค่อยๆแงะ ค่อยๆแงะ นี่ค่ะ ทานข้างในนะคะ แซ่บมันๆ หวานน้อยๆ เอาอีกจักหน่วยเด้อ บีบค่ะ บีบ บีบ เออ เพราะมันแตกอะ พอมันแงะ ก็แกะออกมา โอ้ แกะยากจังวะ นี่นะคะ แล้วก็แกะอีก ทานเม็ดข้างในนะคะ แต่มันๆ เหมือนอยู่ในตระกูลถั่ว ถั่วดินน่ะ ค่ะ ถั่วดินน่ะ ถั่วดินจะไม่หวานเหมือนเกาลัด รู้จักถั่วดินไหม ถั่วลิสงหั่นล่ะ อีกจักหน่วย บีบให้แตกนะคะ แล้วแกะ แล้วก็เคี้ยว อร่อยค่ะ อยู่ในตระกูลน่าจะหวาน หวาน คือมัน มันม่วง มันอีหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ แซ่บอยู่